วันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วนะจ๊ะเดี๋ยววันเดี๋ยวคืนเดี๋ยวก็ จะหมดเวลาแล้ว ยิ่งความตายไม่มีนิมิตหมาย ยิ่งแล้วเนี่ยเราก็ จะต้อง สะดุ้งอยู่ในใจทีเดียว ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้ วิบากกรรมที่เราทำข้ามชาติมามันจะมาตัดรอนเราตอนไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้เรายังแข็งแรงอยู่มีอุปกรณ์อะไรทุกอย่างเพียบพร้อม ก็ให้รีบสั่งสมบุญซะให้เต็มที่ อย่าชะล่าใจนะลูกนะ อย่าไปคิดว่าเราจะมีอายุ ของเราไปถึงอายุขัยเฉลี่ยมนุษย์75 ปีในยุคนี้ เพราะมันไม่แน่อย่างที่เราเห็นเพื่อนนักเรียนอนุบาลฝันในฝัน วิทยา ทั่วโลก ต่างก็ รู้วัตถุประสงค์การมาเกิดเป็นมนุษย์ อยากมีชีวิตอยู่ด้วยกายมนุษย์เป็นนานๆเพราะอยากสั่งสมบุญให้เต็มที่ แต่แล้วมัจจุราชก็ไม่ให้โอกาส พญามารไม่ให้โอกาส วิบากกรรมเก่าก็มาตัดรอน ได้เดินทางไปก่อนล่วงหน้าเรานี้ไปกันตั้งหลายคน ทั้งที่ก็ยังไม่อยากจาก กายมนุษย์นี้ไปเลย กำลังสร้างบารมีกันอย่างสนุกสนาน นี่ก็มีให้เราได้เห็นได้ยินกันอยู่เรื่อยๆแหละ เพราะฉะนั้นก็ รีบขวนขวายในการสร้างบารมีกันให้เต็มที่นะจ๊ะ